เอาล่ะ สิ่งที่รอคอยก็มาถึงกันสักทีหนึ่ง ยังจำกิจกรรมช่วงปีใหม่ได้ไหมครับ เนี่ยของมาเรียบร้อยแล้วกับโปสการ์ด Blue Archive นะครับ บริษัทอย่างที่เรารัก Nexon Thailand นั่นเอง ซึ่งผมเชื่อว่าคนในกรุงเทพและคนในปริมณฑลนะตอนนี้ก็น่าจะได้ของกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนผมอยู่ต่างจังหวัดก็ได้หลังจากพวกเขา1วันนั่นเอง พอเปิดออกมาก็จะมีซองจดหมายตราของเกม Blue Archive นะครับฮารูนั่นเองก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะ นี่เขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะ ขนาดซองจดหมายเล็กๆ ก็ยังใส่ลายมาเหมือนกัน แล้วก็รวมถึงมีการติดโลโก้ของ Blue Archive นะครับ และรวมถึงบริษัท Nexon Korea และก็ Nexon Game นั่นเอง โหพอเปิดปกมาตอนนั้นนะครับ ผมตื่นเต้นมากเลย ไม่ใช่เพราะสวยอะไรนะ กล้องเลือน <laughs> โอ้โห ตายละ โอเค โอเค เอาใหม่ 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 หลังจากเปิดออกมาทุกคนก็จะเห็นกันแล้วนะครับ โปสการ์ดของเกม Blue Archive ซึ่งบอกกันเลยว่าในกล้องอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ด้านนอกนี่คือรายละเอียดนะสวยงามมาก มีทั้งอโลนาและก็พรามายืนมองท้องฟ้าอยู่เป็นฉากในเกมด้วย โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากๆ และก็มีการขอบคุณถึงเหล่าแฟนเกม Blue Archive ทุกคนที่ สนับสนุนเกมนี้มาตลอดรวมถึงโค้ดไอเทมเกม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขอทำการเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าตอนที่ผมถ่ายผมยังไม่ใส่โค้ดไอเทมเลยนะครับเนาะเดี๋ยวก็ไปใส่ทีหลังนะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นผมต้องขอขอบคุณเกม Blue Archive จริงๆ ที่ทำให้ ผมได้เอาพูดจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้สัมผัสกับเกมนี้ บางทีผมอาจจะมีเพื่อนสนิทแค่2คนเท่านั้นในชีวิตจริงนะครับเนาะ ก็ในช่วงแรกๆที่ Blue Archive เปิดมาให้บริการเนี่ย ช่วงแรกๆผมจะไม่สนใจเกมแนวกาชาเท่าไหร่ เพราะว่าผมคิดว่าไม่ได้ขายในเรื่องอะไรอยู่แล้ว แต่พอผมได้ลองเปิดใจได้เริ่มสัมผัสกับเกมแนวนี้ขึ้น ก็ทำให้ผมติดงอมแงมมากกับทั้งเนื้อเรื่อง และก็ความน่ารักสดใสของตัวละครต่างๆ ในวัยนักเรียน แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยรู้จักกับ community ของเกมนี้มากขึ้น ซึ่งไม่ใช่ว่าผมเนี่ยอยากจะเข้า commu ทุกเกมนะ เพราะว่าผมเคยเข้า commu หลายเกมเหมือนกัน แต่ว่าเป็น commu ที่ผมไม่ชอบเท่าไหร่ แต่มีแค่เกมนี้เกมเดียวเท่านั้นที่ผมรู้สึกว่าอยู่แล้วรู้สึกสบายใจที่สุด และก็รู้สึกว่าเป็นตัวกันเองมากที่สุด เป็นกันเองมากที่สุดด้วยนะครับ และหลังจากที่ผมได้สัมผัสเกมนี้ผมก็เริ่มมีเพื่อนในโลกทางออนไลน์มากขึ้น ซึ่งเอาพูดง่ายๆนะครับ เพื่อนในออนไลน์เนี่ยบางคนยังดีกว่าเพื่อนในโลกชีวิตจริงอีก แต่ต้องแต่อย่างนั้น ในปัจจุบันในตอนนี้ก็พูดง่ายๆ ตอนนี้ผมน่ามีเพื่อนเต็มไปหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ได้สัมผัสกับ Blue Archive ป่านนี้ผมคงน่าจะอยู่กับเพื่อนสนิท2คนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทอย่าง Nexon Thailand นะ ที่นำ Blue Archive เข้ามาให้พวกเราได้สัมผัสกับการได้เล่น และก็รวมถึงผมที่ได้เปิดรับเพื่อนมากขึ้นด้วยนั่นเอง และหวังว่าหลังจากนี้บริษัทอย่าง Nexon Thailand และก็คนทำ Blue Archive ก็จะอัปเดตเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆให้ผมได้ติดตามต่อนะครับ ผมจะสนับสนุนเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่เล่นบ่อยเพราะเนื่องจากว่ามือถือก็ใกล้จะอันนั้นเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังรักเกมนี้ตลอดไปนะ Blue Archive